สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ มีใครจำได้ไหมเอ่ยว่าในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างคะ ใช่ค่ะ สัปดาห์ที่แล้ว เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสดาของศาสนาต่างๆ ซึ่งก็จะมีอยู่สองศาสนานะคะ ก็คือศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้มาดูกันสิว่าคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติพุทธสาวก พุทธสาวกคือใคร เดี๋ยวมาฟังคุณครูอธิบายก่อนนะคะ พุทธสาวกก็คือผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ หรือผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำไปเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็นำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ ในชั้นเรียนนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธสาวกที่มีชื่อว่าสามเณรบัณฑิตนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้รับชมนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปชมคลิปได้เลยค่ะ
สามเณรบัณฑิต วันนี้ครูการดาบอกคะแนนผลสอบของวิชาสังคมศึกษา เด็กๆในห้องเรียนต่างพากันตื่นเต้น
ครูจะบอกคะแนนที่เต็ม ยี่สิบ พลอยได้ สิบแปด คะแนน เพลินได้ สิบเจ็ด เบิ้มได้ สิบ พัดได้ สิบห้า เต้ยได้ สิบหก นักเรียนคะ ปรบมือให้กับพลอยด้วยค่ะ ที่สอบได้คะแนนสูงสุดอีกแล้ว แต่การสอบครั้งนี้ เต้ยเป็นอีกคนที่น่าชื่นชมนะคะ เพราะสอบครั้งที่แล้วได้คะแนนเพียง เก้า คะแนน แต่ครั้งนี้สอบได้ถึง สิบหก คะแนน ครูจะให้เต้ยบอกเพื่อนๆว่า ทำอย่างไรจึงมีคะแนนสอบที่เพิ่มขึ้น เต้ยบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ ว่าทำอย่างไรจึงมีผลการเรียนที่ดีขึ้น
ผมอยากมีคะแนนเพิ่มขึ้นครับ ก็เลยทำการบ้านเองครับ ข้อไหนไม่รู้ก็ถามคุณครู แล้วก็อ่านหนังสือทบทวนทุกครั้งครับ
เก่งมากค่ะเต้ย ที่เต้ยมีผลการเรียนที่ดีขึ้น เพราะว่าเต้ยขยันแล้วก็ใฝ่รู้ วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือ เรื่องสามเณรบัณฑิต เรื่องราวของท่านเป็นหลักธรรมทางศาสนา ที่นักเรียนสามารถนำมาเป็นตัวอย่างมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือเรื่องราวของสามเณรบัณฑิตกันค่ะ ซึ่งท่านเป็นสามเณรที่เปี่ยมด้วยปัญญา และบรรลุอรหันต์ได้เพียงแค่เจ็ดขวบเท่านั้น
โอ้โห ท่านเก่งจังครับ ผมอยากรู้เรื่องของท่านแล้วครับ
งั้นเรามาฟังเรื่องราวของท่านไปพร้อมๆกันค่ะ ในรูปนี้คือสามเณร แต่เดิมชื่อว่าบัณฑิต เมื่อท่านอายุได้เจ็ดขวบ จึงได้บวช โดยมีพระสารีบุตรเป็นผู้บวชให้ ขณะบวช วันหนึ่ง เดินตามพระสารีบุตรไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน สามเณรบัณฑิตเห็นคนทำงานต่างกัน เห็นชาวบ้านกำลังไถน้ำเข้านา จึงถามพระสารีบุตรว่า น้ำนั้นมีจิตใจหรือไม่ พระสารีบุตรตอบว่า น้ำไม่มีจิตใจ สามเณรจึงคิดว่า เมื่อคนสามารถชักน้ำซึ่งไม่มีจิตใจ ไปสู่ที่ที่ตนเองต้องการได้ แต่ทำไมจึงไม่สามารถบังคับจิตตนเองให้เป็นคนดีบริสุทธิ์ได้ เมื่อเดินต่อไปได้สักพัก ท่านได้เห็นช่างศรกำลังตัดไม้ให้ตรงเพื่อทำลูกศร สามเณรบัณฑิตจึงถามพระสารีบุตรด้วยความสงสัย ลูกศรนั้นมีจิตใจหรือไม่ พระสารีบุตรตอบว่า ลูกศรนั้นไม่มีจิตใจ สามเณรจึงคิดว่า คนเราสามารถดัดลูกศรให้ตรงได้ แต่ไม่สามารถบังคับจิตตนเองให้มีความซื่อสัตย์ได้ จากนั้นท่านก็เดินต่อไป เห็นช่างไม้กำลังถากไม้ทำล้อเกวียน จึงถามพระสารีบุตรว่า ไม้นั้นมีจิตใจหรือไม่ พระสารีบุตรตอบว่า ไม้ไม่มีจิตใจ สามเณรจึงคิดว่า คนสามารถนำเอาท่อนไม้ที่ไม่มีจิตใจมาทำเป็นล้อได้ แต่ทำไมฝึกจิตใจตนเองให้เป็นผู้มีคุณธรรมไม่ได้
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมคะ เด็กชายที่ได้รับการบวชที่มีอายุเจ็ดปีขึ้นไป เราเรียกว่า สามเณรค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะ สามเณรบัณฑิตถามพระสารีบุตรเพราะเหตุใด
ไม่ทราบค่ะ
สามเณรบัณฑิตถามพระสารีบุตรเนื่องจากสามเณรบัณฑิตเป็นคนใฝ่รู้จึงซักถามผู้รู้เมื่อเกิดความสงสัยงี้คะ ว่าเหตุใดคนบังคับสิ่งของให้เป็นสิ่งต่างๆได้ แต่ไม่สามารถบังคับจิตใจของตนเองให้เป็นคนดี ซื่อสัตย์มีคุณธรรมได้ เมื่อนักเรียนเมื่อเกิดความสงสัยใฝ่รู้ในเรื่องเรียนนักเรียนก็ถามครูเพื่อได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะ เช่นนักเรียนทำการบ้านไม่ได้หรือไม่เข้าใจ ก็มาถามครูหรือพ่อแม่ เพื่อให้เราเข้าใจยิ่งขึ้น ถ้าเราถามในเรื่องต่างๆจากผู้รู้ก็จะทำให้เราเกิดปัญญามากขึ้น
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ ให้น้องๆ ลองบอกวิธีมาคนละหนึ่งวิธี ว่าทำอย่างไรคะแนนสอบจึงจะสูงขึ้น เริ่มเลยค่ะ
หลังจากที่สามเณรบัณฑิตถามไป พระสารีบุตรจึงตอบว่า ชาวนาต้องการทำน้ำให้ไหลเข้านาเพื่อการประกอบอาชีพ ช่างศรต้องการทำดอกธนูจึงต้องดัดไม้ให้ตรง ช่างไม้ก็นำไม้มาทำเป็นวงกลมเพื่อนำมาทำล้อเกวียน สามเณรบัณฑิตจึงขออนุญาตพระสารีบุตรกลับไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นสามเณรจึงได้เกิดความคิดที่จะปฏิบัติธรรม จึงตั้งใจฝึกจิต และศึกษาพระธรรมจนบรรลุพระอรหันต์ได้เมื่ออายุเพียงเจ็ด
ปี
เด็กๆเห็นไหมคะว่าความใฝ่รู้มีความพยายามและขยันหาความรู้ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ เหมือนอย่างเต้ยที่เคยสอบได้เก้าคะแนนเมื่อเต้ยขยันหาความรู้มากขึ้น ทำให้ได้คะแนนสอบมากขึ้น เบิ้มพยายามดูสามเณรบัณฑิตและเต้ยเป็นตัวอย่างในการใฝ่รู้ได้นะคะ ไม่แน่คราวหน้าเบิ้มอาจสอบได้คะแนนสูงที่สุดก็ได้
ครับคุณครู
ส่วนคนที่ได้คะแนนดีอยู่แล้วก็สามารถเอาตัวอย่างสามเณรบัณฑิตมาใช้ได้ค่ะ นักเรียนจะได้เป็นคนมีความรู้และอาจได้คะแนนสอบในครั้งต่อไปมากขึ้นด้วยค่ะ ครูจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่าคนที่มีความขยัน มีความพยายาม และใฝ่รู้ มีลักษณะในแบบใด ก่อนอื่นต้องรู้จักหน้าที่ตนก่อน เช่นนักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือ ก็ควรตั้งใจเรียน ขยันหาความรู้อยู่เสมอ วิธีการหาความรู้ก็คือ การค้นคว้าจากตำราหรือถามจากผู้รู้ อย่างเช่น นักเรียนถามครูเมื่อสงสัยค่ะ สิ่งสุดท้ายที่คนใฝ่รู้ขาดไม่ได้คือความตั้งใจจริง ขยัน และฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง ถ้านักเรียนทำได้ตามนี้ครูรับรองค่ะ นักเรียนจะเป็นคนที่มีความรู้ทุกคน
เป็นอย่างไรคะน้องๆ เห็นความตั้งใจและใฝ่รู้ของสามเณรบัณฑิตแล้ว อยากทำตามเลยใช่ไหมล่ะคะ หากนำแนวทางความคิดของสามเณรบัณฑิตมาเป็นแบบอย่าง อย่าลืมนะคะ การใฝ่รู้ ความพยายาม เป็นที่มาของเด็กฉลาด เรามาติดตามกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรคะ เมื่อเด็กๆชมคลิปจบแล้วนะคะ เด็กๆตอบคุณครูได้หรือเปล่า ว่าคุณธรรมที่เด็กๆได้เรียนรู้จากเรื่องสามเณรบัณฑิตนะคะ มีคุณธรรมอะไรบ้างที่เด็กๆควรยึดถือเป็นแบบอย่างแล้วก็ควรจะนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ไหนใครตอบคุณครูได้บ้างคะ เก่งมากค่ะเด็กๆคุณธรรมที่เด็กๆควรยึดถือเป็นแบบอย่างนะคะ จากเรื่องสามเณรบัณฑิตก็คือการเป็นผู้ช่างสังเกตนะคะ สังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนขยันหมั่นเพียรจนประสบความสำเร็จนะคะ เด็กๆก็ควรจะเอาแบบอย่างนี้มาใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองนะคะ ก็คือต้องตั้งใจเรียนขยันหมั่นเพียรจนบรรลุความสำเร็จเหมือนสามเณรบัณฑิตนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมีใบงานให้เด็กๆไปทบทวนนะคะ ใบงานนี้นะให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ พอเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพ ภาพสามเณรบัณฑิตนะคะ ให้สวยงามแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยอ่าอันนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆค่ะคุณครูก็ฝากด้วยนะคะอ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะ อยู่บ้านทบทวนบทเรียน ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำงานบ้านเท่าที่เด็กๆจะสามารถทำได้นะคะอ่าเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เด็กๆอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ